อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ เอส เอ หรือว่าเซิร์ฟเซเวียตนะครับผม อ่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม วี ไอ พี สี่ นะครับผมอยู่กับอีเวนต์เติมคูณสองนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไม่มีตัวละครนะครับผม ช่องอาวุธเปิดสองเปิดสามช่องนะครับผม เหรียญชุบมีแปดสิบแปดเหรียญนะครับผม เครื่องประดับมีชุดเซ็ตโรบอทสองชิ้นนะครับผม แล้วก็มีหมวกในวงล้อนะครับผม วงล้อเมจิกโบหมุนไปหนึ่งครั้งนะครับผม วงล้อใหม่ยังไม่ได้หมุนนะครับ แรงระดับ Go ไอ เอ็กซ์ นะครับผม แรงไมครับเวลห้าไมกันสร้างเวลสิบเจ็ดสำรวจเวลสี่นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็มีปืนลาพิสดราก้อนเวลหกนะครับผมส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีปืนอีเวนต์ปืน New Year Alura นะครับผม ก็ยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับผม อ่าแล้วก็มีปืนก๊อกสิบแปดลายนะครับผม อัพแม็กแต่ยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับ แล้วก็มีปืน สองพันสิบหก เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็กซ์ มัดนะครับผม อัพแม็กนะครับผมแต่ยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับ อ่าเขาซื้อห่อ วี ไอ พี Lapis Dragon นะครับผม ไม่มีการ์ดเดือนไม่มีการ์ดอาทิตย์นะครับ ครับผม ไอ ดี นี้ก็มีปืนเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมแอดไลน์มาคุยกันนะครับผม ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผม อ่า ก็ ไอ ดี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ